ทริปแอบพี่มดเที่ยวมาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดชัยนาทนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่คาเฟ่นั่นเอง แอบพี่มดเที่ยวอย่าบอกพี่มดนะว่าอย่างนี้เที่ยวโอเคไหม
ฉันอยู่นี่
<laughs> อ้าวเธออยู่นี่เหรอ
ฉันกำลังขับรถอยู่ไง
อ๋อ ฉันก็อาจจะเนียนๆว่าแบบฉันหนีเที่ยวไง ไม่ได้เลยเหรอ
เออ
จะหนีเที่ยวบ้างได้ไหม
ไม่ได้
เออ
เราเป็นปัดต้องโก
โอ้โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวที่คาเฟ่ที่ชื่อว่า
เฟรนคาเฟ่เป็นเป็นคาเฟ่อยู่ในแบบทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูกัน
อืม
ประมาณนี้ครับผม อันนี้อะไรลูกอะไรเนี่ยลูกเริ่มเลยอ่ะ
ส้มโอ
ดูดิ
ส้มโอ
ไม่ใช
เอ่อ ถูก ก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะแก้
ลูกอะไรไม่รู้ลูกเริ่มเลย
มีสะพานน้อย
ข้ามได้ไหมเนี่ย
ได้สิ เป็นเหล็ก
แนว adventure นะครับฝั่งนี้ นี่
นู่นเขามีที่ถ่ายรูปข้างบนด้วย
นู่น โห ที่นี่ที่นี่มุมถ่ายรูปเยอะนะบอกทุกคนไว้ว่าถ้าเกิดมานี่คือเออเนี่ยเหมาะเหมาะกับการแบบ มาเที่ยวมาเที่ยวพักผ่อนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่นี่เขาเป็นแนวแบบ self-service นะคะทุกคน ใครมาก็สั่งอาหารรอรับอาหารเอง แล้วก็หยิบมาเองจะนั่งตรงไหนก็ได้เดินเข้าไป
ถูกต้องนะครับโอเค
ตอนนี้เรารอน้ำอยู่เราไปดูกันดีกว่าว่าน้ำเราเสร็จหรือยัง
ไม่เดี๋ยวเขาเอามาส่ง
อ้าวสรุปเขาเอามาส่งเหรอ
แต่เพราะว่ามันมีไอ้ปังนี่ไงเขาบอกเดี๋ยวเอามาส่ง
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
โอเคเราก็จะไปนั่ง
อาจจะเป็นว่าคนน้อย
คือกำลังงงเนี่ยว่าคือไอ้นี่คือลูกอะไรเดี๋ยวต้องถามน้องเขาตอนเขามาส่ง
service ซุ้มเรา
เอ้ย
มาแล้วนะคะ ปังเย็นของเรา แล้วก็ กาแฟของพี่โม
โอ
เมื่อกี้พี่ม้ดแอบถามมาว่าไอ้ลูกเขียวๆเมื่อกี้คือลูกอะไรสรุปมันคือลูกอะไรนะ
น้ำเต้าญี่ปุ่นเพิ่งเคยได้ยินเพิ่งเคยเห็นด้วยแหละว่าคือลูกน้ำเต้าญี่ปุ่น
ลืม
คือที่นั่งตรงข้ามกันนะไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเปิดพัดลมแล้วคือเป่าหัวนาง
ใช่คนละที่
เราก็เลยต้อง ห่างกัน
อืมจ้าแค่เพียงเอื้อมมือ
เราห่างกันสัก
เอื้อมมือก็ถึงแหละ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ เออ
ไปกินดีกว่า ไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวละลายเราต้อง
เดี๋ยว
say goodbye คาเฟ่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเย็นนะคะทุกคน
โอเคจ้ะ
ไป
ไป
พี่มด พี่มดอ๋ออยู่นี่
อยู่นี
ก็นึกว่าหายไปไหน
่
ให้น้องตะโกนหาตั้งนาน
อ่า
<laughs>
นี่ดูท้องฟ้าตอนนี้มืดครึ้มไม่ใช่มืดครึ้มมืดแล้ว
มืดเลย
มืดแล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็พามาเดินตลาด
ตลาด
ตรงนี้เป็นตลาด เทศบาลเมือง ชัยนาทนะครับว่าเป็นตลาดนัดที่แบบว่าอันนี้เปิดมาทุกวันนี่
มีทุกวัน
เป็นอย่างนี้ครับผมถนนเนี่ยยาวไปเนี่ยนะ
ใช่ของกินมากมาย
ก็จะ ของกินมากมายมีทั้งซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ไปสุดนู่นแล้วก็มีแยกไปซ้ายขวาเหมือนกัน
อืมนี่เริ่มต้นจากนี้เลยเอาหมูแดดเดียวค่ะ
นี่นะครับ ด้วยความที่ บ่นกับผมมาตั้งหลายหลายนาทีแล้วว่าหิวมากก็เลยมาถึงสั่งหมูทอดสามขีดก่อนเลย
ข้าวเหนียวสองห่อ
ข้าวเหนียวสองห่อ
ใช่
ของนางคนเดียวนะครับวันนี้
ใช่กินไม่หมด
ไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผมเลย
เดี๋ยวไปซื้อไอ้นี้ดีกว่าปลาหมึก
ดูนะครับ ดูนะครับนี่ขนาดยังยังไม่ทันจ่ายตังค์นี่ก็ ไปสั่งก่อนแล้ว
ปลาหมึกไปสองแล้ว
อ่า
ขอบคุณค่ะ
นี่ นี่ครับหมูทอดสามขีดกับข้าวเหนียวสองของนางคนเดียวนะนี่นางก็มาสั่งปลาหมึกรอแล้ว
ใช่ กับปลาหมึกย่าง
บอกเลยว่ายับ
อะไรยับ
แดกยับ
<laughs>
<laughs> กินยับ
กินยับ มาแล้วไข่ปลาหมึกสองไม้ ไม้ละสิบบาท
อันนี้ไง
คนรักโลกเขาก็จะเกลียดเรา
นี่นี่ไงนี่ไม่กินเหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวจะไปกินสเต็ก
คืออันเนี้ยคือน้ำจิ้มนะครับของจริงคือสเต็ก
เขาเรียกว่าเอาไปกินรอระหว่างสเต็กย่าง
จะไป จะไป จะไปกินสเต็กร้านสเต็ก คือเอาจริงนะ นางหิวแล้ว นะครับก็บรรยากาศที่ตลาดตลาดเทศบาล เมืองชัยนาท
อือฮึ
ก็จะเป็นสองข้างทางประมาณนี้นะครับ
ใช่จริงๆของกินเยอะมากนะคะแต่ว่าวันนี้รีบ ก็เลยเอาให้ดูประมาณนี้คร่าวๆ
ผมก็กะมาเดินชิวๆเดินแบบว่าเออดูบรรยากาศตลาดโน่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่า
เดี๋ยวพามาเดินใหม่ขอไปกินก่อน
แต่ว่า เนี่ยความหิวของคนครับทำให้ เเราต้องเปลี่ยนคอนเทนต์กระทันหันก็อย่างเงี้ยครับ
<laughs>
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอที่ร้านสเต็กครับ
มาอย่างไวครับมาอย่างไวบอกเลยถึงร้านสเต็กแล้วค่ะนี่สเต็ก
เออ เฮ้ย
ฮ่า ระหว่างรออย่ารอช้า หยิบของที่ซื้อจากตลาดมากิน
สู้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 
อืมเย็นเจี๊ยบเลย เมื่อคืนเห็นเขาเอาไปอ่างในเตาอ่ะ มันไม่ร้อนตรงนี้เลยอ่ะ
แล้วกินไหม อืม
หมู
แหม่ทำอ่ะ
สามขีด
ตอนนี้เขาตามเธออยู่นะ
เออ อร่อยมาก ฉลาดฉลาด เราจะยังไม่กินนะคะแต่ว่าเราจะราดไปก่อน
ขนาดร้อยหนึ่งเอาบาทหนึ่งว่านางไม่รอหรอก นางบอกว่านางจะรอ สเต็กมาแต่ผมบอกเลยว่า ไม่มีทาง
ฉันรอจ้าอย่ามาใส่ร้ายฉัน
ผมพนันว่าไม่เกินหนึ่งนาทีนางจะเอาเข้าปาก
เขาพูดอะไร เขาพูดอะไรอาจจะไม่ได้ยิน ชิม
เป็นอย่างที่ผมบอกเลยไหมครับท่านคุณผู้ชม
แค่ชิม อร่อยมากอ่ะ อร่อยมาก แค่ชิมหนึ่งคำ ระหว่างรอ
เราไม่ได้ครับกล้องกล้องจับอยู่
อ่าแค่ชิม อะไรอ่ะแค่ชิมอีก
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
มีที่มันบดฮะ ชิมมันบด อืมมันบดคุณรสมาก
เป็นอย่างที่ผมบอกเป๊ะเลย
พูดเลย พูดเลย มาแล้วอาหาร อันนี้สลัดนะคะคลุกไปแล้ว แล้วก็อันนี้พี่มดเป็น
นี่เป็น pork chop กับแฮมสเต็ก
เคของน้องเป็นสเต็กไก่ แล้วก็มีมันบดด้วย
โอเค
ไปค่ะกินกันวันนี้หิวมากมากินก่อนนะคะทุกคน
วันนี้เราก็จะจบ จบคลิปทริป
ของวันนี้
ของวันนี้
อืม
ด้วยสเต็กลุงหนวด
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหนเราก็จะมา ให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้เจอกันคืนนี้ฝันดีนะคะ
สำหรับวันนี้ไปแล้วไปแล้ว ราตรีสวัสดิ์
บ๊าย